둥글게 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 빙글빙글 돌아가며 춤을 춥시다. 손뼉을 치면서 노래를 부르며 랄라랄라 즐겁게 춤추자.
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงรัตนาวดีเทียมพรอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ
และดิฉันชื่อเด็กหญิงวิดาสังขวันอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Healthy น้องพี่ร่วมขยับค่ะ
Healthy น้องพี่ร่วมขยับ ต่อไปเราจะพาไปดูขั้นตอนการดำเนินงานโครงงานกันค่ะ
การดำเนินงานตามโครงงานคุณธรรม Healthy น้องพี่ร่วมขยับ สภานักเรียนระดมความคิดเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นในโรงเรียน และร่วมกันคัดเลือกปัญหาที่จะนำมาพัฒนาและแก้ไข โดยปัญหาที่จะนำมาพัฒนาและแก้ไขในครั้งนี้ได้แก่ ปัญหาเด็กมีภาวะน้ำหนักเกิน โดยมีการให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการรับประทานอาหารและออกกำลังกายในชั้นเรียน จัดกิจกรรมให้ความรู้แก่นักเรียนผ่านกิจกรรมวัยใสไร้พุง ให้นักเรียนทราบถึงประโยชน์และโทษของการรับประทานอาหารที่ส่งผลต่อร่างกาย อีกทั้งให้ความรู้ในการรับประทานอาหารให้เหมาะสมแก่ตนเอง
เท่ากับปริมาณ ข้าวที่เรากินไปเยอะไหมคะ เยอะ
จัดกิจกรรมออกกำลังกายในรูปแบบต่างๆ ได้แก่ แอโรบิกแดนซ์ในยามเช้า เชิญวิทยากรมาให้ความรู้แก่นักเรียนเกี่ยวกับการออกกำลังกายในรูปแบบบาร์สโลป เชิญวิทยากรมาให้ความรู้แก่นักเรียนและให้นักเรียนร่วมกันฝึกปฏิบัติการออกกำลังกายในรูปแบบมวยไทย จากการให้ความรู้นักเรียนได้ทราบว่าการออกกำลังกายมีหลากหลายรูปแบบ สามารถเลือกได้ตามความสนใจ จัดกิจกรรมเสียงตามสายสุขภาพ ให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพในตอนเที่ยง ในเวลาตอนเย็นมีการฝึกซ้อมกีฬาตามความสนใจของนักเรียน เช่น กีฬาฟุตบอล จัดให้มีการชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงเป็นประจำทุกเดือนเพื่อติดตามผลการดำเนินโครงงาน ให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพและการออกกำลังกาย โดยเดินรณรงค์แจกแผ่นพับออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ สร้างความตระหนักและเห็นความสำคัญของการออกกำลังกายตั้งแต่อยู่ที่บ้าน มีการประชาสัมพันธ์กิจกรรมของนักเรียนผ่านช่องทางเฟซบุ๊กของโรงเรียน
มาออกกำลังกายด้วยกันนะคะ